สวัสดีครับ ท่านผู้ฟังทุกท่าน วันนี้ขอเชิญทุกท่านเตรียมใจให้พร้อม กับเรื่องราวสยองขวัญที่ถูกเล่าขานกันมาหลายสิบปี ในหมู่บ้านเล็กๆ ริมป่าลึกแห่งหนึ่ง มีตำนานลี้ลับที่ไม่มีใครกล้าเอ่ยชื่อในยามค่ำคืน ผีปอบยายไพร หญิงชราผู้มีอดีตอันลึกลับ และปริศนาการหายตัวไปที่ยังคงทำให้ผู้คนขนลุกจนถึงทุกวันนี้ วันนี้เราจะพาท่านไปรู้จักเรื่องราวทั้งหมด ตั้งแต่จุดกำเนิด คำร่ำลือ ความสยอง และปริศนาที่ไม่มีใครไขได้ ยายไพร เดิมทีเป็นหญิงชราธรรมดาที่ใครๆในหมู่บ้านก็รู้จัก เธอชื่อจริงว่าไพรทอง เกิดและเติบโตในหมู่บ้านเล็กๆ ริมป่าลึกทางภาคอีสาน พ่อแม่เป็นชาวบ้านยากจน มีอาชีพหาของป่าและทำไร่เลี้ยงชีพ ชีวิตวัยเด็กของเธอเต็มไปด้วยความลำบาก ต้องเดินเข้าป่าเก็บเห็ด เก็บสมุนไพรตั้งแต่อายุยังน้อย เพื่อช่วยพ่อแม่หาอาหาร เมื่อเติบโตขึ้น ไพรทองกลายเป็นคนที่รู้จักพืชสมุนไพรในป่าแทบทุกชนิด รู้ว่าใบไหนแก้พิษ ใบไหนแก้ปวดท้อง เธอจึงเป็นที่พึ่งของชาวบ้านที่เจ็บป่วย ในยุคที่หมอและโรงพยาบาลยังเข้าไม่ถึง หลายคนเรียกเธอว่าหมอไพรด้วยซ้ำ เพราะเธอช่วยรักษาโรคให้ผู้คนมานับไม่ถ้วน อย่างไรก็ตาม ความรู้เรื่องสมุนไพรและคาถาของยายไพรก็กลายเป็นดาบสองคม วันหนึ่ง มีหมอผีเร่ร่อนผ่านมา และเห็นว่าไพรทองมีความรู้ด้านนี้ จึงสอนคาถาอาคมเพิ่มเติมให้ โดยเล่าต่อกันว่า มีทั้งคาถารักษาคน และคาถาที่เกี่ยวกับการใช้วิญญาณ สิ่งเหล่านี้ทำให้ชาวบ้านบางส่วนเริ่มหวาดกลัว และเกิดความระแวงว่าเธออาจใช้วิชาในทางที่ผิด เมื่อยายไพรมีอายุมากขึ้น เธอครองตัวเป็นโสด ไม่มีลูกหลานดูแล ใช้ชีวิตเพียงลำพังในบ้านไม้หลังเก่าที่อยู่ท้ายหมู่บ้าน ติดกับป่าทึบ ซึ่งมีเสียงสัตว์ป่าร้องทุกค่ำคืน ชาวบ้านเล่าว่า ยามดึกจะเห็นแสงตะเกียงลางๆจากบ้านยายไพร บางครั้งก็ได้ยินเสียงท่องคาถาเบาๆลอยมาตามลม ยิ่งเพิ่มความหวาดระแวงให้คนในหมู่บ้านมากขึ้น จุดเปลี่ยนเกิดขึ้นเมื่อมีเหตุการณ์ลึกลับ คนในหมู่บ้านเจ็บป่วยโดยไม่ทราบสาเหตุ หลายรายมีอาการซูบผอม อ่อนแรง และเสียชีวิตแบบแปลกประหลาด บางครั้งมีข่าวลือว่าเครื่องในของวัวควายถูกควักหายไปโดยไม่มีใครเห็นตัวคนร้าย ชาวบ้านเริ่มซุบซิบนินทา หาว่าเป็นฝีมือยายไพร บ้างว่าเธอใช้คาถาปล่อยผีปอบไปกัดกินคน แต่สิ่งที่น่าสงสารคือ ไม่มีหลักฐานชัดเจนว่ายายไพรเกี่ยวข้องจริงหรือไม่ เธอยังคงใช้ชีวิตเงียบๆ ช่วยเหลือคนป่วยตามเดิม บางครั้งยังมอบสมุนไพรฟรีๆ ให้ชาวบ้านที่ขาดเงินด้วยซ้ำทว่าความกลัวและความเชื่อผิดๆในหมู่บ้าน กลับค่อยๆก่อให้เกิดความเกลียดและภาพลักษณ์ของปอบยายไพร หลังจากเหตุการณ์คนป่วยและสัตว์เลี้ยงตายอย่างลึกลับ ข่าวลือเกี่ยวกับยายไพรเริ่มแพร่กระจายไปทั่วหมู่บ้าน เสียงซุบซิบตามงานวัดและวงเล่าของชาวบ้าน เต็มไปด้วยเรื่องเล่าที่ชวนขนลุก หลายคนอ้างว่าตนเองเจอเหตุการณ์ประหลาดด้วยตา บางคืน คนเลี้ยงวัวกลับบ้านดึก เล่าว่าเขาเห็นร่างผู้หญิงหลังค่อมเดินก้มหน้าผ่านทุ่งนาในความมืด เธอเดินอย่างเชื่องช้า มือหิ้วตะเกียงที่แสงสลัววูบไหว บางครั้งเหมือนได้ยินเสียงหัวเราะแหบพร่าลอยมาตามลม เมื่อเขามองตาม ร่างนั้นก็หายวับไปกับเงาไม้ ทิ้งไว้เพียงความกลัวและความสงสัย อีกเรื่องเล่าที่ทำให้ผู้คนหวาดผวา คือเหตุการณ์ที่วัวของชาวบ้านถูกพบตายตอนเช้า โดยที่ร่างกายยังอยู่ครบ แต่ท้องกลับแหว่ง เครื่องในหายไปอย่างไร้ร่องรอย ไม่มีรอยเท้าของคนหรือสัตว์ใหญ่ หลายคนจึงเชื่อว่านี่เป็นฝีมือของปอบยายไพรที่ออกมาหากินยามวิญญาณหลุดจากร่างกลางดึก เด็กๆในหมู่บ้านยิ่งหวาดกลัวเป็นพิเศษ ไม่มีใครกล้าเดินผ่านบ้านยายไพรตอนค่ำ แม้แต่ในตอนกลางวัน เด็กบางคนยังเล่าว่าเห็นเงาผู้หญิงแก่โผล่มองออกมาจากหน้าต่างบ้านไม้ที่ปิดตาย แววตาแดงวาวเหมือนแสงถ่านไฟ ทำให้เด็กเหล่านั้นร้องไห้กลับบ้าน พ่อแม่ยิ่งตอกย้ำคำสอนว่า อย่าไปเล่นใกล้บ้านยายไพร ไม่งั้นปอบจะมาเอาไปกิน ไม่ใช่แค่เด็ก ผู้ใหญ่บางคนยังยืนยันว่า เคยเห็นลูกไฟสีเขียว ลอยออกจากหลังคาบ้านยายไพรในยามดึก แล้วลอยหายเข้าไปในป่าลึก บางคนตีความว่านั่นคือวิญญาณของปอบที่ออกจากร่างไปล่าเหยื่อ ขณะที่ร่างจริงของยายไพรนอนอยู่ที่บ้าน เสียงสุนัขในหมู่บ้านก็พากันหอนระงมในเวลาเดียวกัน จนกลายเป็นภาพติดตาคนทั้งหมู่บ้าน เรื่องเล่าต่างๆ ถูกเล่าขานปากต่อปาก และยิ่งเล่าก็ยิ่งเพิ่มความหลอน มีการแต่งเติมจนกลายเป็นตำนาน เช่น บางคนบอกว่าเคยฝันเห็นยายไพรมาเคาะประตูบ้านตอนตี 3บ้างเล่าว่าเห็นรอยเท้าเปื้อนเลือดอยู่หน้าบ้านในตอนเช้า แม้จะไม่มีใครพิสูจน์ได้ แต่เรื่องราวเหล่านี้ก็ยิ่งทำให้ชาวบ้านเชื่อว่า ยายไพรไม่ใช่คนธรรมดาอีกต่อไป ความกลัวและคำร่ำลือได้ก่อตัวขึ้นเป็นกำแพงความเกลียดและความหวาดระแวง ทุกคนพากันเลี่ยงไม่เข้าใกล้เธอ บางบ้านถึงกับปิดประตูหน้าต่างสนิททุกคืน จุดธูปเทียนขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองจากผีปอบ และนี่เองที่เป็นจุดเริ่มต้นของความขัดแย้งครั้งใหญ่ หลังจากที่คำร่ำลือเรื่องยายไพรเป็นปอบแพร่สะพัดทั่วหมู่บ้าน ความกลัวของผู้คนก็กลายเป็นความเกลียดและความโกรธที่ค่อยๆสะสมโดยไม่มีใครกล้าพูดออกมา แต่แล้วเหตุการณ์ที่กลายเป็นชนวนไฟก็เกิดขึ้นในคืนเดือนมืดคืนหนึ่ง คืนนั้นวัวของผู้ใหญ่บ้านซึ่งเลี้ยงไว้ในคอกหลังบ้าน ถูกพบตายอย่างน่าสยดสยอง เครื่องในหายไปหมดเหมือนเคย แต่คราวนี้มีรอยเลือดเป็นทางยาวลากหายไปทางป่าที่อยู่ใกล้บ้านยายไพร ชาวบ้านเริ่มเดือดดาล เสียงคอหราว่ายายไพรแน่ๆดังไปทั่วหมู่บ้าน และที่สำคัญ คนในหมู่บ้านบางคนสาบานว่าเห็นแสงไฟประหลาดสีเขียวลอยออกจากบ้านยายไพรในคืนเดียวกัน เสียงหมาหอนระงม และเงาร่างสูงผอมของหญิงแก่ที่เหมือนวิ่งเข้าไปในป่า ก็ถูกเล่าขานเสริมเข้าไป ความหวาดกลัวกลายเป็นความบ้าคลั่ง ชาวบ้านไม่รอช้า ในวันรุ่งขึ้น พวกเขารวมตัวกันที่ลานวัด นัดปรึกษากับหมอผีผู้เฒ่าที่มีชื่อเสียงในตำบล หมอผีผู้นั้นบอกว่า ถ้าอยากกำจัดปอบ ต้องทำพิธีล่าปอบในคืนเดือนมืดอีกครั้ง เพราะเป็นเวลาที่วิญญาณปอบออกหากินได้แรงที่สุด ถ้าไม่ทำตอนนี้ ปอบจะยิ่งอาละวาดและอาจทำร้ายคนในหมู่บ้านด้วย คืนนั้นบรรยากาศเต็มไปด้วยความตึงเครียด ผู้ชายในหมู่บ้านถือคบเพลิง มีดและไม้ไผ่แหลม เดินตามหมอผีที่สวมชุดขาว ถือไม้เท้าพร้อมผ้ายัน เสียงกลองพิธีดังเป็นจังหวะหนักๆ ประกอบเสียงสวดมนต์ของหมอผีที่บอกว่าจะช่วยเรียกปอบออกจากร่าง ให้ชาวบ้านเห็นกับตา เพื่อยืนยันว่าใครคือผู้ครอบครองวิญญาณร้าย ขบวนพิธีล่าปอบมาหยุดที่หน้าบ้านยายไพร บ้านไม้เก่าท่ามกลางป่ามืดลึก เงียบสงัดจนได้ยินเสียงหัวใจตัวเองเต้น ชาวบ้านบางคนตัวสั่นด้วยความกลัว บางคนกำมีดแน่นด้วยความโกรธ หมอผีเริ่มทำพิธี จุดเทียนและเผาเครื่องสังเวย พร้อมท่องคาถาเรียกปอบด้วยเสียงก้องกังวาน ทันใดนั้น มีเสียงแปลกประหลาดดังขึ้นจากในบ้าน คล้ายเสียงครางเบาๆ ตามด้วยเสียงฝีเท้าโกลาหล ยายไพรวิ่งออกมาในสภาพผมผ้ากระเซอะกระเซิง ตาเบิกโพลง เสียงร้องแหลมสูงก้องไปทั่วป่า ชาวบ้านบางคนถึงกับล้มลงด้วยความตกใจ บางคนเชื่อว่านั่นคือปอบที่ออกจากร่างยายไพรแล้ว และกำลังพยายามหนีพิธีขับไล่ หมอผีสั่งให้ทุกคนล้อมจับ เผาคบเพลิง และสวดคาถาดังขึ้นเรื่อยๆ ยายไพรวิ่งหนีเข้าป่าลึกท่ามกลางแสงจันทร์ที่สลัวและเงามืดของต้นไม้ เสียงหมาหอนระงมไปทั่วทั้งหมู่บ้าน ขณะที่ชาวบ้านตะโกน จับปอบ จับปอบ วิ่งตามด้วยความคลุ้มคลั่ง บางคนเชื่อว่าเห็นเงาร่างสีดำโปร่งหลุดออกจากตัวยายไพรแล้ว และลอยหายไปในป่าด้วยตาตัวเอง หลังเหตุการณ์นั้นไม่มีใครพบยายไพรอีกเลย เธอหายสาบสูญไปอย่างไร้ร่องรอย บางคนเชื่อว่าเธอตายเพราะถูกวิญญาณปอบกัดกิน บางคนว่าถูกหมอผีจับขังวิญญาณไว้ในหม้อดินตามคาถาเก่าแก่ และบางคนก็แค่เชื่อว่าเธอหนีไปเพราะถูกสังคมรังเกียจ สิ่งที่เหลือไว้คือบรรยากาศหลอนๆและคำถามในใจผู้คน ว่าที่เห็นและได้ยินในคืนนั้นคือความจริง หรือเป็นเพียงภาพลวงตาที่ถูกความกลัวและความเชื่อครอบงำ แม้หลังจากคืนนั้นที่ยายไพรหายตัวไป หมู่บ้านก็กลับมาสงบ แต่ความสงบนี้แฝงไว้ด้วยความอึดอัดและคำถามในใจที่ไม่มีใครกล้าหาคำตอบ ทุกครั้งที่ดวงจันทร์เต็มดวงและหมู่บ้านตกอยู่ในความมืดเงียบ จะยังมีบางอย่างที่ทำให้ผู้คนขนลุก หลายปีผ่านไป บ้านไม้เก่าของยายไพรยังคงตั้งอยู่ท้ายหมู่บ้าน ไม่มีใครกล้าเข้าไปยุ่ง บางคนบอกว่าทุกครั้งที่ผ่านจะได้กลิ่นควันธูปโชยออกมา ทั้งที่ไม่มีใครจุด เสียงลมพัดลอดช่องไม้เก่า ฟังดูเหมือนเสียงพึมพำคาถา และในคืนฝนตกหนัก มีคนสาบานว่าเห็นแสงไฟสีเขียววูบวาบลอดออกมาจากหน้าต่างที่ปิดตาย เสียงหัวเราะแห่พร่าก็ลอยมากับสายลม บางคนกลัวจนเป็นลม บางคนหนีออกจากหมู่บ้านไปเลยก็มี เด็กเล็กที่เกิดหลังเหตุการณ์ยายไพรหายไป แม้ไม่เคยเห็นตัวจริง แต่ก็เติบโตมากับเรื่องเล่าชวนหลอนจากปู่ย่าตายาย บางเล่าว่าเคยเห็นยายแก่ผมขาวใส่ผ้าถุงเดินเก็บสมุนไพรที่ชายป่าในยามดึก เมื่อเรียกเพื่อนให้มาดูร่างนั้นก็หายวับไป บางคนที่ไปตั้งแคมป์ใกล้ป่ากลางคืน เล่าว่ามีเงาร่างสูงผอมเดินวนรอบเต็นท์ทั้งคืน แต่เมื่อเช้าไม่มีรอยเท้าแม้แต่รอยเดียว เหตุการณ์เหล่านี้ไม่มีใครพิสูจน์ได้ว่าจริงหรือไม่ แต่สิ่งที่แน่ชัดคือ ชื่อของยายไพรกลายเป็นสัญลักษณ์ของความกลัวที่ฝังรากลึกในใจชาวบ้าน จนแม้เวลาผ่านไป ความเชื่อก็ยังคงอยู่ บางคนมองว่ายายไพรอาจไม่เคยเป็นปอบเลย แต่เป็นเพียงหญิงแก่ที่โดนความกลัวและอคติของคนในหมู่บ้านทำร้าย บางคนก็บอกว่านี่คือผลกรรมของคนที่เล่นของไม่ดีและถูกจับได้ ไม่มีใครรู้ความจริงแน่ชัด ทุกวันนี้หากคุณเดินทางผ่านหมู่บ้านนี้และถามคนเฒ่าคนแก่ พวกเขายังเตือนว่า อย่าเดินเข้าไปในป่าท้ายหมู่บ้านตอนกลางคืนเด็ดขาด เพราะคุณอาจได้ยินเสียงหัวเราะของยายไพร หรือแย่กว่านั้น เธออาจจะเดินตามคุณกลับมา และนี่คือความลึกลับที่ยังคงอยู่ ปริศนาที่ไม่มีคำตอบ ทำให้ตำนานผีปอบยายไพรถูกเล่าขานรุ่นสู่รุ่น ทั้งเพื่อเตือนใจให้คนระวังภัยยามค่ำ และสะท้อนถึงความจริงอันร้ายแรงของสังคม ว่าความกลัวและความเชื่อที่ไร้เหตุผล อาจฆ่าคนบริสุทธิ์ได้โดยไม่ต้องมีเลือดสักหยด